สวัสดีครับ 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 เรารับบริการขุดบ่อนี่ เรา คิดยังไงครับราคา
อ๋อก็มีเหมาเป็นเมตรก็มีหรือว่าเหมาบ่อเลยก็มี ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย
เนี่ยผมอยู่แถวแถวเนี้ยถ้าแถวนี้เราคิดยังไงปกติเราคิดเป็นบ่อ
อ๋อถ้าเป็นเมตร
ถ้าเป็นเมตรเมตรเท่าไหร่
เมตรละพัน
เมตรละพัน แล้วถ้าเป็นเหมาอ่ะ
เป็นเหมาอย่างบ่อเนี้ยก็เหมาประมาณ45,000
45,000
แล้วแต่เรา 20 30 เมตรถ้าเผื่อน้ำมีแล้วเราก็มี
อ๋อ
หรือถ้า
สมมติว่า45,000เนี่ย เราขุดไป50 เมตรแล้วไม่เจอทำไง
คุณต่อ60 70 เมตรก็แล้วแต่เรา
เหรอ
นี่คือราคา
คือราคาเหมา ก็บวกต่อบวก พอครบ50 เมตรแล้วไปถึง60 เมตรนี่เราเก็บเพิ่มไหมไม่เก็บ ขุดจนกว่าจะเจอ
ถ้าราคาเมตรก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า
อ๋อ
อาจจะไปเจอน้ำที่80 เมตร60 เมตร
อ๋อ แล้ว ถ้าไม่เจอน้ำเราเก็บตังค์เท่าไหร่
ถ้าไม่เจอน้ำ ก็คือไม่คิดตังค์
เหรอ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าบางบ่อเห็นเราปั้มอยู่2 วัน 3 วันไม่เสร็จเขาก็ช่วยค่าน้ำมัน
อ๋อ
4-5,000อะไรเงี้ย แต่เราไม่ได้คิดตังค์
ขอ ครับสวัสดีครับ กี่สิบเมตรนะครับ
52 เมตร
52 เมตร
ตาน้ำ52 เมตร
เหรอ ได้น้ำประมาณกี่คิวครับ
น้ำน่าจะ2 คิวไม่ขาดนะครับ
อ๋อ
ไปเช็คดู
เยี่ยมเลย ติดตั้งปั๊มให้ด้วยเหรอครับ
ครับ
อ๋อเขาเอาปั๊มด้วย เราคิดไงปั๊ม
ก็
หรือตามราคา หรือ
ไอ้นี่เป็นเหมาบ่อ
อ๋อ
ก็คือเราต้องลงปั๊มให้เขาด้วย
เหรอ เอาเหมาบ่อ45,000นี่รวมปั๊มหรือไม่รวม
ลงปั๊มด้วยแล้วคราวนี้
รวม
ในช่วงที่ราคา45,000 40 เมตรเนี่ย เขาอยากให้ดำต่ออีก10 เมตรเป็น12 เมตรเนาะเป็นทั้งหมด52
ก็
เมตรเขาจ่ายเพิ่มอีกเมตรละพันก็เป็นทั้งหมด 55,000
อ๋อ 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 อ๋อเราก็แถมเขาด้วยดีงั้นนะแถมอีก 2 เมตร
ได้ 2 เมตรเนี่ย
เป็น submerse เหรอครับ
ค่ะเป็นเสมอค่ะ เพราะมันน้ำลึกไงถือว่าลึกกว่า 40ลงอยู่40-50
อืม
เมตรอะ
อยู่เราอยู่แถวไหนนะครับ มาบยางพร
ใช่อยู่ตรงมาบเตยอะแยกมาตรงพรไปก่อนวัดมาบเตย
ค่ะมาเพียงพอ
อย่างนั้นเดี๋ยวผมลองดูของผมก่อนว่าจะเอาไงบ้าง
ค่ะ อยู่ตรงไหนคะพี่
เนี่ยครับอยู่ตรงระเวิง
อ๋อระเวิง
เลยตรงเนี้ยไปนิดเดียวครับ
ใครทำอะไรคะจะทำห้องเช่า
ใช่ใช่ และนี่เขาอะไรบ้างไม่รู้เนี่ยห้องพักคนงานเหรอ
ค่ะเห็นว่าจะทำจ้ะ
ใช้ปั๊มของอะไรครับ
ของมิซู
ของมิซูครับ
อ๋อ
สกาย
ลงเรียบร้อยแล้ว โอ้แรงน่าดูเลย